สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องนางทูมิดยู นะคะ วันนี้แอดจะมาสอนอาสูตร วินบนนะคะ แต่เป็นวินสดนะคะ เราจะ เราจะใช้ตัวเลขอ่านี้นะคะ สิบบน สิบบนบวกหน่วยบนนะคะ แล้วก็บวกอีกหนึ่งนะคะ เรามาดูว่า มันจะเข้ากี่รอบนะคะ ที่แอดเขียนถึงรอบ สามสิบสี่ นะคะ วันที่ ยี่สิบหก ก็คือ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง นะคะ เป็นของเว็บ ห้องสีฟ้านะคะ แต่เราจะไปใช้ ได้ทุกเว็บนะคะ สูตรนี้นะคะ แต่วันนี้แอดจะมา สอนสูตรนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ รอบที่ สิบเก้า นะคะ รอบที่ สิบเก้า แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว รอบที่ สิบ แปด นะคะ ก็คือตัวนี้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ อ่าเราจะมาดูรอบที่ สิบเก้า นะคะ เราจะเอาหลัก สิบ บน สิบ บนบวก หน่วยบนนะคะ เก้า บวก หนึ่ง เท่ากับ สิบ เราจะเอาเลขเลขท้ายนะคะ ก็คือ ศูนย์ เราจะเอา ศูนย์ แล้วก็บวก หนึ่ง ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราจะนับเพิ่มไปอย่างนี้นะคะ วินนะคะ วินบน เจ็ด แปด ตัวนะคะ อ่ารอบนี้เข้าไหมคะ บนเข้านะคะ อ่าก็เหมือนเดิมนะคะ สิบ บนดูตามนี้เลยนะคะ ที่แอดเขียนบอก สิบ บนบวกหน่วยบน แล้วก็บวกอีกหนึ่งนะคะ อ่าเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดบวกอีกหนึ่งก็เป็นเก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สี่ หก หก นะคะ อันนี้ออก ห้า หก สาม นะคะ เข้าไหมคะ เข้านะคะ เราจะมาดูกันว่าจะหลุดกี่รอบนะคะ สูตรนี้ก็คือ ของวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบหก วันนี้เลยนะคะ อ่า สูตร แล้วก็หกบวกสามเป็นเก้าบวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบ ก็เอาเลขศูนย์ตัวท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า รอบนี้ออกตัวไหนคะ เจ็ด หก สี่ นี้เข้านะคะ อันนี้แอดไม่ได้แต่งเลขนะคะ อ่า เข้าไปดู อ่า ย้อนได้เลยนะคะ อ่า หกบวกสี่เท่ากับสิบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บวกอีกหนึ่งก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืม ก็คือนี้นะคะ อ่า รอบที่ยี่สิบสองออกเลยคะ เจ็ด สาม เจ็ด นะคะ เข้าอีกนะคะ เราจะรวมเบิ้ลนะคะ เราจะกันเบิ้ลไว้ด้วยทุกทุกรอบนะคะ ทุนหนึ่งบาทอยู่ที่หกสิบสี่ หกสิบสี่ บาท กำไรก็จะอยู่ที่ อ่า ยี่สิบหก ยี่สิบหก บาทนะคะ แต่ถ้าเราแทงรอบละห้าบาทมันก็ได้กำไรเป็นร้อยเลยนะคะ อ่า สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ บวกอีกหนึ่งก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืม รอบนี้ ไม่เข้านะคะ หลุด อ่า มาดูรอบต่อไป ศูนย์บวกแปดเท่ากับ แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม ออกอะไรคะ เจ็ด สอง สอง อันนี้เข้านะคะ เราจะ อ่า เราจะ รูดเบิ้ลด้วยทุกรอบนะคะ กันเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ อืม รอบต่อไป อันนี้เป็นสี่ สองบวกสองเป็นสี่ บวกอีกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่า อันนี้รอบนี้ออก ศูนย์ หก ห้า เข้านะคะ อืม รอบต่อไป หก บวกห้าเป็นสิบเอ็ด แล้วก็บวกอีกหนึ่งก็เป็นสอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สี่ หก เก้า นะคะ ออกอะไรคะ ห้า หก ห้า แปด หก อันนี้เข้านะคะ แปด บวก หก เป็นสิบสี่ บวกอีกหนึ่งเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ออกอะไรคะ แปด หนึ่ง แปด เข้านะคะ แล้วก็ แปด บวกหนึ่ง เป็นเก้า บวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะนับเพิ่มไปอย่างนี้นะคะ บวกกันนะคะ ออกอะไรคะ เจ็ด สาม หก อันนี้เข้าอีกนะคะ อ่า เราจะมาดูว่ามันจะเข้าไปยาวไหม จะเดินดีไหมนะคะ รอบต่อไป สามบวก หก เป็นเก้า บวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ออกอะไรคะ หนึ่ง ศูนย์ หก เข้าอีกนะคะ อ่า ศูนย์บวกหก เท่ากับหก บวกอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลายมือแอดจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อ่านพออ่านออกนะคะ อ่า อันนี้เข้าไหมคะ เก้าสอง เข้านะคะ แอดฝากติดตามฝากกดไลค์กดอ่ากระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าใครจะดูคลิปหน้านะคะ อันนี้จะเป็น อี พี ที่หก อี พี ที่หก นะคะ อ่า ดูรอบต่อไป เก้า บวก สอง เป็น สิบเอ็ด บวกอีก หนึ่ง ก็เป็น สิบสอง นะคะ เราจะเอาตัวท้ายก็ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ อันนี้เข้าไหมคะ เข้านะคะ อ่า รอบต่อไป ห้า บวก หก เป็น สิบเอ็ด บวกอีก หนึ่ง ก็เป็น สิบสอง เหมือนเดิม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง สี่ หก แปด อ่า โอเค เข้าไหมคะ สี่ สี่ แปด หนึ่ง เก้า เข้าอีกนะคะ สูตรกำลังเดินดีเลยนะคะ ถ้าใครกดเข้ามาดูนะคะ เอาสูตรนี้ไปใช้ได้ทุกเว็บ เรา อ่า เราจะเทสดูสัก สองสาม รอบก็ได้นะคะ เหมือน เหมือนเราแทงไปสัก สี่รอบเราหยุด หยุดให้มันหลุด แล้วก็เราค่อยแทงใหม่ก็ได้นะคะ ตัวเนี้ย สี่บวกแปด อ่ะ รอบต่อไปนะคะ สิบสอง บวกอีกหนึ่งก็เป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่ะ อันนี้รอบนี้ออก เก้า เก้า แปด นะคะ อันนี้เข้าอีกนะคะ อ่ะ รอบต่อไป เก้า บวก แปด เป็น สิบเจ็ด บวกอีกหนึ่งก็เป็น สิบแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้เข้าไหมคะ เข้าอีกนะคะ อืม อ่า แอดจะให้ดู อ่า มันมีกี่รอบ แอดจะนับให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก รอบ นะคะ หลุดหนึ่งรอบนะคะ แอดก็ถือว่าเดินดีอยู่นะคะ สูตรนี้ใช้ได้ทุกวันแต่เราต้อง test เลขก่อนนะคะ test ดูก่อนว่า อ่า เว็บไหนมันเข้าแล้วก็เล่นเว็บนั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่มีลิงก์นะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อ่า รอ อ่า รอติดตาม อี พี เจ็ด นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาสอน สูตรอีกทีนะคะ ขอบคุณนะคะ